ข่าวดีมาก เงินเยียวยาบัตรคนจน เช็กเงื่อนไขรับเงิน สามพัน บาท ไม่ต้องลงทะเบียน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เปิดคุณสมบัติและเงื่อนไขรับเงินเยียวยา ผู้มีบัตรสวัสดิการของรัฐ หรือบัตรคนจน รับเงิน หนึ่งพัน บาท สาม เดือน รวม สามพัน บาท ภายหลังมติคณะรัฐมนตรี อนุมัติโครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชย ให้แก่ประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรค Covid-19 ตามผลพิจารณาของคณะกรรมการการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ ซึ่งหนึ่งในกลุ่มที่ได้รับการช่วยเหลือก็คือ กลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินงบประมาณทั้งสิ้น สามจุดสี่เก้า พันล้านบาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ คุณสมบัติผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา หนึ่ง ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการของรัฐในช่วงการแพร่ระบาดของ Covid-19 สอง จ่ายเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือน เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นวงเงิน สามพัน บาท เงื่อนไขรับเงินเยียวยาผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อน หากได้รับสิทธิ์แล้ว ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทันที ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ